หนึ่งสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ รายการสดทาง Facebook Live ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะคะ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุค่ะ เราพบกันในช่วงเวลาพิเศษแบบนี้นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ วันนี้นะคะในห้องส่งสำนักงานชั่วคราวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีที่อาคารตรงข้ามกับสวนสัตว์ลพบุรีนะคะ มีผู้ร่วมรายการสองท่านอย่างที่เห็นนั่งอยู่ทางด้านข้างนะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะทีละท่านนะคะ วันนี้เป็นประเด็นที่พูดคุยกันถึงเรื่องของการดูแล พี่น้องนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยของทางตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ท่านแรกนะคะร่วมรายการวันนี้ค่ะ ท่านสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีสองค่ะ ท่านพันตำรวจโทพัฒนพงศ์สิริเจริญนำนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ฟังวิทยุเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงจะคุ้นนะคะ คุณพี่ดีเจแตงร้านของพวกเราก็คือคุณพี่ชลิตา
ชลิดา
ชาลิดาพร้อมสุขนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ชลิดาพร้อมสุขค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาในบทบาทของอะไรนะคะ
ค่ะเป็นประธานอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีค่ะ
อ๋อ คุณพี่แตงขออนุญาตเรียกชื่อที่คุ้นเคยกันก็คือคุณพี่ดีเจแตงร้านเนี่ยนะคะ
ที่แหละค่ะ ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ
เป็นประธานด้วย
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวได้พูดคุยกันนะคะว่าอาสาสมัคร ตำรวจท่องเที่ยวเขามีส่วนร่วมอะไรนะคะ
ค่ะ
เอ่อ มาถึงท่านท่านรองก่อนนะคะ ท่านพันตำรวจโทพัฒนพงศ์ เอ่อ อย่างเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ค่ะ ทางนโยบายของทางส่วนกลางได้มอบหมายให้เราดูแลอะไรเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
ครับ ครับอ่านะครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตนะครับอ่าในส่วนของอ่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะโดยท่านรักษาการผบตรนะครับ แล้วก็อ่าท่านพลตำรวจโทศักดิ์ศิลาเปี่ยมผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้กำชับนะครับ ให้ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ดูแลความปลอดภัยนะครับ ให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่อ่ามาเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ แล้วก็ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ ก็ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้มีการบูรณาการนะครับ
ค่ะ
ปล่อยแถวนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ให้แก่ประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็
อ๋อค่ะ
เราได้บูรณาการกันหลายภาคส่วนนะครับ
ค่ะ
ทำการปล่อยแถวกัน นะฮะที่สถานีรถไฟลพบุรีนะครับ
อืมค่ะเดี๋ยวเรามี
นะฮะเพื่อ
เดี๋ยวเรามีภาพ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอรอภาพ
ครับ
วันที่ วันที่อะไรนะคะ
วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับ
อ่า วันที่สิบเอ็ด ค่ะ
นะครับเราก็มีการบูรณาการกันทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตำรวจสภ.ท่าหินนะครับสถานีรถไฟลพบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นพวก ประชาภาคประชาชนจะมีในส่วนของอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวอาสาสมัคร เอส ที ซี เป็นต้นครับผมครับ
อืม ค่ะ นี่เมื่อวันนั้น ช่วง ช่วงเย็นไหมคะ
ช่วงเย็นครับผมครับ
อ่า เห็นมีภาพนี้มีตำรวจ
เราก็จะมีตำรวจโบราณนะปีนี้ก็จะมีเพื่อให้เข้าธีมของเมืองลพบุรีเรานะ
โบราณด้วย ค่ะ อ่า
เราก็มีไอเดีย จัดทำตำรวจโบราณขึ้นมานะเพื่อให้
อื ม
ตำรวจเนี่ยเข้าถึงพี่น้องประชาชนนะครับลดลดลด pressure ลงนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้ว แล้วไป ไป ไปทำอะไรกันบ้างคะ เห็น อันนี้แจกของใช่ไหมคะอย่างที่ท่านรองพูดอา
ก็เราก็จะมีในส่วนของเราเอา อ่าก็มีเอาของเครื่องดื่มชูกำลังพวกเครื่องดื่มไปแจกประชาชนนะครับนักท่องเที่ยวผู้โดยสารรถไฟนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนครับผมครับ
อืม ค่ะ อากาศร้อน ๆ ใช่ไหมคะ
อากาศร้อนๆครับ
วันวันนั้นคุณพี่แตงร้านก็ไปด้วย
ไปด้วยค่ะ
ครับ
ไปด้วยนะคะ บรรยากาศค่อนข้างโอเคนะ
ค่อน
ค่ะโอเคค่ะ
คะ
ข้างโอเคครับ
มีสายฝนโปรยปรายลงมานิดหน่อย
อาค่ะ อ๋อ
ครับ <laughs> มีฝนตก
ค่ะ สร้างความประทับ
ค่ะ
เล็กน้อยครับ
ใจและทำให้ประชาชนอุ่นใจด้วย
ครับ
อืม ค่ะ อันนี้ อันนี้คือมีการปล่อยแถว
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วระหว่าง
ผมครับ
ระหว่างเทศกาลนะคะ เราต้องจัดกำลังไป
ครับ
เพราะว่าคนน่าจะเยอะ
อ๋อ ครับ
ม นักท่องเที่ยวเอย แล้วก็คนที่ไปเล่นสงกรานต์
ครับ
ค่ะบูรณาการแล้วก็ดำเนินการยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะฮะก็รับผิดชอบทั้งหมดสี่จังหวัดนะครับก็มีสระบุรีลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการจัดกำลังออกเป็นชุดปฏิบัติการนะครอบคลุมทั้งสี่จังหวัดนะในส่วนของลพบุรีเนี่ยเราก็บูรณาการร่วมกับอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวอาสาสมัคร
อา
พี ซี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมกับตำรวจสภ.เมืองสภ.ท่าหินนะครับ
อา
ร่วมกันออกตรวจจุดที่มีการเล่นน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็มีการออกตรวจจุดที่จะเล่นน้ำดูแลความปลอดภัยก่อนเทศกาลครับแล้วก็ช่วงเทศกาลเราจะออกเตือนออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์เรื่องขับขี่ปลอดภัยเรื่องของการไม่ผิดข้อห้ามในการเล่นน้ำสงกรานต์ครับผมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อย่างเหมือน เหมือนเห็นก็จะทำแบบเนี้ยตลอดใช่ไหมคะอย่างตามสถานที่ที่เห็นบ่อย
ครับ
ๆ บางทีไป เราไปทีมงานเราออกไปทำข่าว ก็ไปเจอทีมของท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
แถวปรางค์สามยอดบ้าง
ครับ
ศาลพระกาฬบ้าง
ครับ
ใช่ไหมคะก็จะเวลาไปเจอนักท่องเที่ยว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แนะนำอะไรเขายังไงคะค่ะ
ก็เราก็จะ แนะนำนะครับอย่างเช่นนักท่องเที่ยวบางทีอาจจะมาสอบถามเส้นทางขอความช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือว่าขออำนวยความสะดวกอย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถเสียอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปช่วยเหลือครับ
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
ครับ
ก็คือ น หน้าที่หลัก ๆ เรา
ครับก็ดูแลป้องกันเหตุแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็มีบริการในเรื่องของล่ามแปลภาษาครับผม
ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ๆ ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
ครับผมครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ อันนี้ถามเป็นความรู้ เราจะเห็นอย่างในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นช่วงเนี้ยจะเป็นอะไรคะ จีน เป็นไต้หวันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เป็นโซนเนี้ย
ครับ
ของลพบุรีเหมือนกันไหมคะ?
ก็มีครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาครับมีมา
ค่ะ ก็จะหลากหลาย
หลากหลายครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกทางโซนยุโรปครับผม
อืม อ๋อ เหรอคะ
ครับผมครับ
ของลพบุรีส่วนใหญ่เป็นโซนยุโรปอ๋อ
ใช่ครับ
เราก็สามารถที่จะแบบแปล แปลภาษาช่วยเหลือเขาได้
ใช่ใช่ครับ
ไปเที่ยวตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ครับ
เอ่อ ทางทีมของพี่แตงร้านนี่ก็ เข้ามาช่วยด้วยไหมคะ
ค่ะ
อืม ให้เสริมตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ
ก็ หน้าที่ของอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยเหลือเจ้าพนักงานอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีอาสาสมัครทั้งหมดในจังหวัดลพบุรีช่วงนี้มีอาสาสมัครช่วยเหลือเวรกันมาก็ประมาณหกสิบ
ค่ะ
หกสิบกว่าท่านค่ะ
หกสิบ กว่าท่าน
ใช่ค่ะ แล้วก็เวลาเราออกปฏิบัติหน้าที่กันเนี่ยอย่างเช่นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นประชาชนใน
ค่ะ ค่ะ
แบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัด
ค่ะ อะฮะ
มาจากอยู่ในจังหวัด เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้
ค่ะ
อย่างเช่นใน ในตัวเมืองเนี่ยส่วนมากจะมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
เรื่องลิงด้วย แล้วก็ให้คำแนะนำ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ให้คำแนะนำประชาชนว่าการ
เออ พี่ทางร้านบอกบอก
ทำยังไงที่จะ
บอกเขาว่าไงคะ ว่าจะเรียนถามอยู่เหมือนกัน <chuckles> ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
ก็อย่างสมมุติว่า
ค่ะ
เวลาเขาถือกระเป๋ามาหรือว่าข้าวของพะรุงพะรัง
อาค่ะๆค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปแนะนำเขาให้ save
ค่ะ
save ด้วยนะคะเวลาบางบาง
อืม ๆ
บางคนเนี่ย
ค่ะ
ใส่กระตุ้งกระติ้ง ตุ้มต่างหู
ตุ้มหู
อะไรอย่างเงี้ย แว่นตา
แว่นดำ อะไรอย่างเงี้ย อาค่ะ
อา ค่ะเพราะที่ที่เป็นที่แปลก ๆ อะไรเงี้ย
ค่ะ
น้องลิงเขาก็จะชอบ เขาจะเข้าไปหยอกล้อเล่นดึง
อืม
อะไรเงี้ย
อื
ก็
ม
อย่างที่เห็นเป็นข่าวเนี่ย บางทีก็แบบ
ค่ะ
ไอ้ข่าวที่ดี ๆ ก็ไม่ไม่ค่อย
ค่ะ
ไม่ค่อยมี ส่วนมากจะออกจะเป็นข่าวแรง ๆ นะคะดี
ค่ะค่ะ
ๆ ก็มีในส่วนดี ส่วนน่ารักของลิงก็มีนะคะ
ที่เห็นไปเกาะ อ่า คุณพี่ตำรวจท่านหนึ่ง คุณน้องตำรวจ
ค่ะ
เออ อันนั้นมุมดี ๆ ก็มีใช่
ค่ะมุมดี ๆ ก็มีนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ลิงที่เขาคุ้นเคยกับคนน่ะไม่มีที่ไหนนะ
อาๆ ๆๆๆ
มีจังหวัดลพบุรีที่เดียวนะคะ
อา
ที่ว่าเรามาเดินถนนแล้วจะเจอลิงเดินเป็นเพื่อนเรา ไม่มีที่อื่นไม่มี
ค่ะ
แต่ก็เป็นภาพที่น่ารักเหมือนกัน
อื ม
พูดถึงว่านะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันบาง
มมันก็มีมี สองมุมเนาะอืมค่ะ
ค่ะมีสองมุมค่ะแต่ว่าก็เราก็จะเตือนแล้วก็บอก
ค่ะ
บอกกล่าวเขาว่าให้ระวังอย่างไร อย่างไรบ้างนะคะ
อื มอือ
แล้วถ้าเกิดเขาโดนลิงจับหรืออะไรเงี้ย
ๆ
ก็แนะนำเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ไปติดต่อที่ไหนอย่างไร
ค่ะติดต่อประสานงานให้ให้กับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะอย่าง อย่างงี้ทางทีมของท่องเที่ยวก็ต้องแบบว่าอัปเดตความรู้กันทุก
ครับ ก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ยังไงคะ? เออ
คอยศึกษาแล้วก็อัปเดตข้อมูลความรู้ต่างๆ
ค่ะ อืม
เราจะมีประชุมกันทุกเดือนค่ะ
ตลอดครับ
อ๋อ เหรอคะ
ก็ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวกับอาสาก็เราก็จะประชุมอัปเดตกันตลอดนะทุกเดือนนะ
เออ ๆ ๆ ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ค่อนข้างแบบ
ครับ
เออ เป็นอาสาที่
อือฮึ
ครับ
ทำงานใกล้ชิดกันตลอด
ค่ะ
อืม ค่ะ อย่าง อย่างเรียนถามอย่างเงี้ย อย่างที่พูด พี่ทางร้านพูดถึงเรื่องลิง
ค่ะ
อย่างทาง จากการสังเกตของทางตำรวจท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมันมีผลกระทบไหมคะ อย่างสงกรานต์ อย่างเงี้ย ยังหนาแน่นเหมือนเดิมไหม ตามจุดท่องเที่ยวต่าง ๆค่ะ
ก็ก็มีก็มีเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆครับเพราะว่าเอ่อต้องเรียนตรงเลยว่า
อืม ค่ะ
ต่างชาติเข้ามาก็ส่วนหนึ่งก็คือมาดูลิงด้วย
อ๋อเหรอคะ
ใช่
มาดู
ใช่
ก็คือหมายความว่าเขาก็ยังมา
ลิงด้วย
มาอยู่อย่างต่อเนื่อง
มาอยู่ครับ
เขาชอบนะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
สังเกตดูจาก จาก จากที่พี่เห็นเนี่ยนะคะเขาก็จะชอบลิงมาเล่นด้วยมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรา
อะฮะ อา แต่เราต้องบอกเขา อา
ถ้า แต่เราต้องต้องบอก
ต้องเตือน
ต้องบอกเขาบางทีแบบว่า ถ้าเกิดไปเจอที่
ค่ะ
ชุ คือลิงแต่ละ ละกลุ่มเนี่ย จะกลุ่มเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน อา
บางบางกลุ่มจะดุร้าย
อา อา อา
บางกลุ่มเขาก็จะเล่นกับคน เขาจะคุ้นกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเจอกลุ่มดุร้ายเข้าอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
มันก็จะ
อา
เอ่อ โดนเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ย มันก็จะจะต้องเราจะค่ะ
อืมก็ต้องบอกเขาว่าอย่าไปชี้ อย่าไป
อาค่ะ
จ้องหน้า เอ๊ยน่ารักจังเลยแล้วแบบน่ารักจังเลย
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
อะไรอย่างงี้ ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้
<chuckles> ไม่ได้ค่ะ
ถึงเราจะชอบ เออ เราก็ต้องแบบ
<laughs>
ว่า เออ อันนี้อาสา
ค่ะ
แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวเองก็ต้องรู้
ต้อง save ต้อง save ตัวเองครับก็มีเราเจอนักท่องเที่ยวถือของถืออาหารอะไรเงี้ยเราจะไปเตือนว่าเออ
แต่ ค่ะ อะฮะค่ะอา
ค่ะ
พยายามอย่าถืออะไรเพราะว่า
อืม อือฮึ
บางทีเราก็ไม่สามารถระวังได้นะบางทีลิงมาข้างหลังเนี่ยครับ
อืม
ครับ
อ๋อ ใช่
แต่ในช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยก็จะจะถ้ามุติมี
ๆ เออ ว่าไงคะ? อืม
ลิงเนี่ยเขาจะกลัวเสียงดัง
อ๋อ เหรอคะค่ะ
ถ้า ถ้าสมมุติได้ยินเสียงพลุ อย่างสังเกตดูว่าถ้าเป็น
ค่ะ
เอ่อ ช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะค่ะ
จะหายหมดเลย เขาจะกลัวเสียงประทัด
อ๋อเขากลัว
เสียงอะไร ก็จะไปหายไปหลบตามหลืบตาม เอ่อ ตึกตามอะไรอะไปหลบ
อา
ไปหลบมุมกันหมด ไม่ค่อยมีให้เห็น
ค่ะ
ช่วงเทศกาลตรุษจีนเขาจะกลัวเสียงค่ะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ อย่าง ล อย่าง อย่างช่วงเนี้ยที่เราคุยกันเนี่ย ช่วงอากาศมันร้อน ใช่ไหม ถ้าเดิน
ค่ะ
ครับ
ไปช่วงกลางวันอาจจะไม่ค่อยเห็นเขา
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ ก็อยู่ตามซอกตึกอย่างที่พี่แตงร้านบอกนะคะ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องของ อ่า นอกจากที่ อะไรคะ เรา เราจัดกำลังใช่ไหมคะเรามีกิจกรรมเสริม
ครับ
มีอาสาสมัคร รู้สึกจะมีโครงการอะไรที่เพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะค่ะ
อ๋อครับผมก็ครับขออนุญาตครับในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวก็ตามนโยบายของท่านพลตำรวจโทศักดิ์ศิลาเผือกผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวครับได้จัดทำโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งหรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Strong Community Tourism ครับ เอส ทีซี
อืม
นะอ่าซึ่งได้ดำเนินการมาเนี่ยนะครับทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็มีทั้งหมดสามสิบสามแห่งทั่วประเทศละนะครับนะก็คือครอบคลุมทั่วประเทศเลยในส่วนของจังหวัดลพบุรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ้อ ค่ะ ค่ะ
ก็มีการคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นโบราณสถานก็คือได้แก่
อืม
วังนารายณ์พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนะก็เปรียบเสมือนเป็นไข่แดงแล้วก็เอาชุมชนเครือข่ายรอบวังเนี่ย
ค่ะ อื
นะฮะก็มีทั้งหมดสามชุมชนนะครับก็มีท่าขุนนางนะครับ
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชิงท่านะครับแล้วก็สวนราชานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หาอาสาสมัครเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยมาช่วยกันเป็นตาสับปะรดเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวก็ทำให้สร้างความมั่นใจได้ว่านักท่องเที่ยวทุกท่านนะถ้าเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อื มๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะมีทั้งตำรวจเองก็ดีภาคประชาชนก็ดีเนี่ยจะคอย
อืม
support ดูแลท่านครับ ครับผมครับ
อืม อืม ค่ะ ก็ขึ้นมาเป็น
ครับ
สมมุติว่าเขาพบเห็น อะไรอย่างเงี้ย หมายความว่าเขาก็จะ จะแจ้งมาประสานอ๋อ
ช่วยกันครับเพราะเราเรามีการ
ค่ะ
ทำโครงการมีการจัดฝึกอบรมให้ความรู้กับอาสาของเรา
อ๋อ เขามีความรู้
มีความรู้ครับผมครับ
ค่ะ
อืม เบื้องต้นความรู้ที่เขาต้อง
นะฮะ
ต้องมี
ก็เรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวเรื่องของการประสานงานนะครับนะครับแล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือกู้ชีพอย่างเช่นนะ
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อ๋อเหรอคะอาๆสมมุติเราเห็นนักท่องเที่ยวแบบเป็นลมหรืออะไรอย่างเงี้ยอา
การทำพี ซีอาร์ ครับเราเอาเชิญวิทยากรมา ครับอย่างเช่นช่วงนี้ช่วงช่วงหน้าร้อนเราก็รู้อยู่ว่าก็ต้องคอยเตือนเรื่องของ
อาค่ะๆๆ
heat stroke นะครับ
ค่ะค่ะ
ว่าเตือนนักท่องเที่ยวว่าเออต้องปฏิบัติตนยังไงเราก็จะมี
อืม อืม ๆ
การบูรณาการกันนะครับว่าในการสังเกตว่านักท่องเที่ยวหมดสติเราจะเข้าไปช่วยเหลือยังไงแจ้งใครนะครับติดต่อทางไหนอย่างเช่นเบอร์หนึ่งหกเก้านะครับ
ค่ะ ค่ะอา อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็มีการสอนในเรื่องการทำ พี ซี อาร์ เบื้องต้นนะครับ
อื ม ๆ ๆ ก็ต้องสอนเหล่านี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมครับใช่ครับ
สงสัยอย่างงี้ค่ะ แบบ การสื่อสารอย่างเงี้ย
ครับ
เรา เราต้องแบบว่า ส เอ่อ ต้องบอกกล่าวกับอาสาของเราให้เขาสามารถสื่อสารเบื้องต้นกับนักท่องเที่ยวได้
ก็อาสาส่วนใหญ่ก็
ใช่ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
พูดพูดได้พูดได้ครับ
เดี๋ยวนี้มันสะดวก เรามีแอปอะไรคะแอปแปล
อ่าจะมี
ใช่ค่ะใช่
ภาษา อะไรอย่างเงี้ย
แอปพลิเคชันแปลภาษาครับ
อะฮะ อ๋อก็เราก็สอนให้เขาใช้ด้วยไหมคะ?
ครับ
ค่ะ
ก็ก็สอนนะก็มีการ train กันมีอะไรกันนะ
เออ ค่ะ อืม เพราะว่าอย่างนักท่องเที่ยวบาง บางชาติอะเขาไม่ยอม เขาจะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ
ครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างเช่น
ไหมคะ
ใช่
ฝรั่งเศสครับ
อาอย่างเงี้ยใช่
ครับ
ใช่เขา
ไหมคะ
ใช่
ไม่พูด เราต้องใช้แอปแปลภาษา
อ๋อ อ๋อ เหรอ พี่แตงร้านใช้ใช่ไหมคะ
ค่ะต้องใช้ค่ะ เวลาเจอเรา
ค่ะ
ฉุกเฉินมันก็ต้องใช้อะค่ะ
อาๆๆ
ครับ
อย่างพี่แตงร้านอยากให้เล่าประสบการณ์
<chuckles>
เขาเคยมาถามอะไรพี่มั่ง อืม
ก็มีเวลาช่วง ส่วนมากจะเป็นช่วงงาน
งานแผ่นดินอ๋อ
งานแผ่นดินนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่พวกงานแผ่นดินเนี่ยส่วนมากจะเป็นกลางวันเลยค่ะกลางวันที่นักท่องเที่ยวมาเขาจะไม่รู้ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
อะไรตรงไหนค่ะถ้าเราไปส่วนมากถ้าเราไปเนี่ยเราก็จะไม่ไปคนเดียว
ค่ะ อาค่ะ
ถ้าไปลงพื้นที่เราจะไม่ไปคนเดียวเราจะไปกันอาจจะมีคนเก่งภาษาคนนึงอีกคนนึงอะไรเงี้ยค่ะก็รวมรวมกันไป
อ๋อๆ ค่ะ
สามสี่คนอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันเวลาเขามาถามเราก็
อ๋อ
ครับ
ถ้าพูดไม่ได้จริงๆก็แอปหรือไม่ก็โทรหา
ตำรวจท่องเที่ยว
ทางตำรวจอ๋อให้มาสนับสนุนทีม
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะให้ตำรวจ
ครับ
อืม ค่ะ ถ้าพูดถึงเนี่ยการปฏิบัติงาน มี มี เรามีภาพด้วยใช่ไหมคะ ก็หลาก
ครับ
ใช่ค่ะ
หลายใช่ไหมคะ
หลากหลายครับ
ใช่ค่ะ
ทาง มี มีไปที่ไหนมาบ้างคะ อยากจะให้ สอง ท่านช่วย ช่วยกันเสริมค่ะ อย่างในภาพนี้ก็จะเป็นอะไรคะในในค่ะ
ก็ อย่างช่วง วันที่เก้าถึงสิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็ทราบดีว่าเรามีการจัดงานแผ่น
ค่ะ ค่ะ
งานแผ่นดิน
ดินสมเด็จพระนารายณ์นะเราก็มีจัดกำลังเข้าไปดูแลความปลอดภัยในงานนะครับนะครับ
อ๋อ
ก็มี
ค่ะ
ค่ะ
อ่ามีไฮไลท์นิดนึงก็คือเอาตำรวจเนี่ยแต่งเป็นตำรวจโบราณนะครับให้เข้ากับกระแสอเจ้านะครับ
อ๋อ อันอันนี้ใช่ ใช่ไหมคะ ที่ ที่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขึ้นเนาะอา
ใช่ครับ
ๆ ที่ขึ้นพูดค่ะ
นะก็มีประชาชนนะครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยมามาถ่ายรูปนะครับครับผมครับ
ถ่ายรูปกันอืมค่ะ
สร้างสร้างสร้างรอยยิ้มได้ครับผมครับ
อืม
อาสาเราอยู่ทุกคืน
อาสาอยู่ทุกคืนครับ
อ่าอยู่ทุกคืนแล้วก็
อ๋อค่ะ
เข้มแข็งนะครับ
ไปช่วยไปช่วยประชาสัมพันธ์ตรงจุดประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ค่ะก็จะเห็น
ครับ
ค่ะ
เหมือนเห็นรูปที่ อันนี้ไปตาม
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโครงการ เอ ที ซี ครับเราก็
อ๋อ ที่พูดถึงเนี่ยนะคะ
ใช่ครับที่ตำรวจท่องเที่ยวก็จะมีอีกอีกบทบาทคือเราจะปล่อยสายตรวจจักรยานทุกวันเสาร์ครับ
อาๆ ๆ คือ อา
ที่พระราชวังนารายณ์นิเวศก็คืออ่าสายตรวจจักรยานเนี่ยก็คือจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเราจะตรวจเป็นเป็นไฮไลท์ของของของจังหวัดนะครับแล้วก็สายตรวจจักรยานเนี่ยอ่ามันสามารถซอกแซกเข้าตามตรอกซอกซอยได้มันดีกว่ารถยนต์ครับนะฮะ
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ เอ๊ะ เห็น เห็นมีอยู่ท่านหนึ่ง ทีมงานเรายังรู้จักเลยที่ดัง ๆ อยู่แถววัง
ครับ
ใช่ไหมคะ เป็นสายตรวจจักรยานเหมือนกัน ที่พูด
อ่าใช่ครับ
พูดคล่อง
อ๋อคุณแผน
ๆอะ
ครับ
อา
นั่นเหรอคะหมวด
ใช่
อันนั้นอันนั้น
แผน
ไหมคะอา
เป็นอาสาเราท่านหนึ่ง
อ๋อเหรอคะเป็นอาสา
เป็นอาสาค่ะแล้วก็เป็นเป็นตำรวจที่ท่านเห็นนะคะ
เป็นเจ้าที่ตำรวจด้วยครับ
อ๋อๆ
แล้วก็เป็นอาสาของท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เห็น เห็นรูปหนึ่ง อย่าง อย่างอันเนี้ยค่ะ กำลังอะไรคะ
อ๋อ ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับบางทีเราวิ่งรวสี่นะครับไปประสบเหตุเจออุบัติเหตุเราก็จะเข้าไปทำการช่วยเหลือเบื้องต้นครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลประสานพนักงานสอบสวนครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ช่วยเหลือเบื้องต้น อืมค่ะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็
เรียกเรียกว่าครบวงจร
ครับแล้วก็เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสนะครับนำกำลังตำรวจท่องเที่ยวกับอาสาสมัครตำรวจเที่ยว
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยให้การต้อนรับท่านนายกครับผมครับ
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเลยนำภาพการทำงานมา มาให้ชมด้วยนะคะว่า
ครับผมครับ
ก็ ก็หลากหลาย
ครับ
นะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ อันนี้มีภาพทั้ง ทั้งตำรวจ แล้วก็มีทางอาสาด้วย
อาสา ค่ะ
อันนี้พี่
ครับ
พี่ที่บอกว่า ใช่ไหมคะ ใช่พี่ขุนแผนไม่ใช่เนาะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะอีกอีกอีกท่านหนึ่งค่ะอันอันนี้อันนี้พี่ค่ะ
มีพี่แตงร้านเนาะค่ะ เออ ค่ะ เลยเก็บภาพมาฝากด้วยนะคะว่าเป็น
ค่ะ
ครับ
เป็นประมาณนี้ เวลา
ค่ะ
ครับผมครับ
เวเวลาทำงานกัน
ค่ะ
มี
อืม
พี่อาสาเนี่ยช่วยกันนะไป
ค่ะ
ตรวจนะแล้วก็ไป ดูเรื่องของ การเล่นน้ำไม่ให้
ค่ะ
ไม่ให้
อืม
ทำอะไรที่มันฝ่าฝืนข้อห้ามนะอย่างเช่นนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์
ค่ะอย่างเช่นค่ะ อันนี้
ประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับที่จะออกมาเล่นน้ำนะก็นะครับหนึ่งนะครับอย่า
ค่ะ ค่ะ
แต่งตัวโป๊เปลือยในที่สาธารณะนะครับมันก็จะมีข้อกฎหมายที่เป็นความผิดนะฮะแล้วก็เรื่องการปะแป้งก็คือถ้าเขาไม่ยินยอมให้เราไปปะก็อย่าไปปะเขานะครับก็เดี๋ยว
อา ค่ะๆ ค่ะ ค่ะ อาอันนี้เขาจะแชร์กันเยอะ
ใช่
อ่
คือโดนปรับด้ว
ใช่
านะ
ยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
โดนปรับด้วยครับผมแล้วก็ปืนเนี่ยฮะเพื่อ
อา ค่ะ ค่ะ
safe ไม่ให้เป็นอันตรายนะก็ใช้ปืนแรงดันต่ำในการ ฉีดนะฮะแล้วก็รดน้ำแบบประเพณีไทยก็จะดีกว่านะครับเพราะปืนแรงดันสูงบางทีมันไปยิงเข้าตรงเข้าตามันก็จะตาบอดจะอันตรายได้นะครับ
อืม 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 อืม
แล้วก็ สาดน้ำให้กับผู้ที่เขาอยากเล่นด้วยบางทีบางคนไม่อยากเล่นด้วยเขาแต่งตัวอยากจะเดินทางไปเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ที่เขา เขาไปธุระบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
อ่าไปสาดเขามันก็จะเกิด ปัญหาขึ้นได้นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์
อา ตรงนี้ด้วย
ประชาชนนักท่องเที่ยวด้วยครับผมครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ นี่ก็ ก็ฝาก ฝากย้ำนะคะ
และ
ส่วน ส่วนในเรื่องของอาสาสมัครก็เทศกาลสงกรานต์ก็ไปร่วมกับ
ไปตามจุดที่เขามี
ค่ะ
จัดงานเยอะๆอย่างเช่น
อืม
ที่จังหวัดลพบุรีเราก็จะมีที่ถนนรามเดโชสายสองนะคะ
ค่ะ อ๋อสายสอง
ใช่ครับ
อ่าจะมี
เดี๋ยวไป ไปด้วยไหมคะเนี่ย?
ไปค่ะมีผู้คนหนาแน่นมากไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์นะคะแต่ไปดู
เออ อ้าวเรา เราไปเนียนกับเขาค่ะ
<laughs> ไม่เนี่ย
<chuckles> เออ เราจะสังเกตได้ยังไงว่าเราเป็นอาสา ของท่องเที่ยวค่ะอา
อ๋อเราจะมีเครื่องแบบนะพี่นะ
ก็มีเครื่องแบบนะ
ๆ อ๋อ เวลาเราไปเราก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ เราจะมีเครื่องแบบครับ
แต่ง
อา
ครับผม
ค่ะ จริง ๆ แล้วมีบัตรประจำตัวมีอะไร
มี
มีครับ
ให้ไหมคะ?
ค่ะมีค่ะ
มี
มีครับทุกท่าน
มีบัตรประจำตัว
อ๋อ
ผ่านการอบรมทั้งภาคทฤษฎีภาค
มีบัตรประจำตัวด้วย
อ๋อ
ปฏิบัติครับผม
ค่ะ เผื่อ เผื่อพี่น้องเห็นแล้วก็ อ่า เขา อ่า แบบว่าอยากจะดูว่า เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเนี้ย
จะได้รู้ได้ทราบใช่ไหมครับว่าอ่าคนไหนเป็นตำรวจอาสาอะไรเงี้ยครับผมครับ
อา ใช่ เออใช่นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้สังคมมันหลากหลาย
จริงๆเราก็อยากจะแต่งแต่งเสื้อดอกนะแต่ทีนี้
ครับ
ค่ะ
ว่าบางทีเราก็เวลาไปปฏิบัติหน้าที่เราก็ต้องแต่งให้มันให้เขาทราบว่าเราคือเขาจะได้มาขอร้องขอความช่วยเหลือได้
ค่ะ เราคือใคร
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะไปตามจุดต่าง ๆ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าที่ทางเปิดใหม่นะคะ
อย่าง ค่ะ ค่ะ
อ่าเขามีปาร์ตี้โฟมด้วยอ่า
อา ค่ะ
อะไรนะตรงท่าศาลาเนี่ยค่ะ
ตรงไหนนะคะ?
แซดวันค่ะตลาด
ตลาดแซดวันอา
อ่าใช่อ๋อครับ
แซดวัน
<laughs> ทีมงานเรารู้ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ตลาดแซดวันใช่ค่ะมีปาร์ตี้โฟมที่ตลาดแซดวันด้วยตรงนั้นก็ต้องต้องไปไปช่วยค่ะไปค่ะ
ค่ะเออ ต้องไปด้วยอืม ค่ะ ก็ไปร่วมกันสังเกตสังกา
ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยเลยว่าถ้าจะอยากชอบที่ไปเล่นปาร์ตี้โฟมก็พาลูกหลานไปได้นะไม่ว่าจะเป็นสายแต่สายสองนี่เด็กๆไม่น่าไปนะดูแล้ว
ค่ะ ว่า อืม ค่ะ
<laughs> จะมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
อืม
ครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวก็จะกระจายไป น่าจะจน
ค่ะ
ส ถึงสิ้นสุดเทศกาล
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
สายสายสองถนนรามเดโชนี่ถึงวันที่สิบห้ามีวันนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็สิบสี่สิบห้าสามวัน
อืม ค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายของ
ค่ะ
ของ น ท่านนายกสายใจ
ค่ะ
นะคะ ที่เทศกาลอาหารพื้นถิ่นอะไรของเขา
ค่ะ ที่ ที่ที่วัดหนองหัวช้างเขาสามยอดตรงตรงตรงช่วงนั้นนะคะ
อา อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นตรงนั้นอีก
ค่ะแล้วก็จังหวัดลพบุรีเราเนี่ย ปกติเนี่ยจะไม่ได้มีแต่จังหวัดลพบุรีกลับมาเพราะว่าคนที่ไปทำงานที่อื่นเขาก็กลับบ้านมาที่นี่เหมือน
ค่ะ อา
อ๋อครับใช่
กัน
ค่ะ ๆ ๆ
ใช่ใช่
นะคะเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนเรานะถ้าทำงานอยู่นี่ก็อาจจะกลับบ้านไปที่อื่นถ้าสมมติว่าเป็นคนต่างจังหวัดมาทำงานเนาะ
ค่ะ อา ใช่ ใช่
ก็ฝากด้วยนะคะว่า
ค่ะ
ว่าอยากอยากให้ทุกท่านปลอดภัย
อืม
มาลพบุรีแล้วนอกจากอุ่นใจแล้วต้องประทับใจกลับไปด้วยค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ เรา เราก็ยังยืนยันว่าทั้ง สอง ท่าน confirm ว่า อ่า ถึงแม้จะมีข่าวนู่นนี่นั่น ก็คือยืนยันว่าลพบุรีก็ยังน่ารัก
ค่ะ
น่าเที่ยว
น่ารักน่าเที่ยวค่ะ
ยังน่าน่าเที่ยวอยู่ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตำรวจพวกตำรวจเราเองนะครับพี่
นะคะ
ค่ะ
น้องที่เป็นอาสาเลยก็ครับเต็มที่ครับในการดูแลพวกท่านครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ของตำรวจท่องเที่ยว ขออนุญาตเรียนถามกำลังสัก
ครับ
สักกี่กี่นาย
กำลังก็มีอยู่ประมาณรวมๆเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือก็เกือบสามสิบท่านครับ
กี่ กี่ท่านคะเนี่ย? ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
รวมกับอาสาของ
อาสาด้วยก็หกสิบกว่าคนนะครับ
อีกหกสิบห้าแล้วก็บูรณาการกับ
ใช่ครับ
อื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ
ครับเครือข่ายเราครับเยอะครับ
ของเรามีอาสาอยู่โซนอำเภออำเภอพัฒนานิคมด้วยนะคะมีด้วยค่ะเวลามีอย่างมีงานเทศกาลรถไฟนะคะ
อืม ค่ะไม่ต้องห่วง อ๋อ เหรอคะ อ๋อ อ๋อ ค่ะๆ
นะคะก็จะมี
อ๋อ ก็ไปก็ไปด้วย
มีมีอาสาอยู่ที่นั่นด้วยประจำอยู่ที่นั่นมีค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ลำสนธิก็มี
ก็มีด้วยก็จะกระจายกันไป
มี ค่ะกระจายค่ะกระจายไปตามอำเภอมีค่ะเขาเขาเป็นคือเป็นผู้ที่อยู่ในในพื้นที่นั้นด้วย
อืม ค่ะๆ อ๋อ ค่ะ ไกล ก็คือใช้ ใช้ ส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่
คนในพื้นที่ค่ะแต่แต่ในตัวเมืองนี่จะเยอะจะเยอะ
ด้วยใช่ไหมคะอืม อืม จะเยอะหน่อย
อ่าแล้วอย่างจังหวัดสิงห์บุรีเขาก็มีจังหวัดสิงห์บุรีด้วยก็มาอบรมร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอย่างตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็ดูแล
ครับ
จริง ๆ แล้วดูแลกี่จังหวัดคะ
ก็สี่จังหวัดครับผม
สี่ จังหวัด
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ มีจังหวัดอะไรบ้างคะลพบุรีค่ะ
ก็มีสิงห์บุรีนะครับ
ค่ะ
สระบุรี
ชัยนาทสระบุรีลพบุรีครับ
ชัยนาทด้วยสระบุรี
ครับผมครับ
ลพบุรี ก็ ก็กระจายกันไป
ครับผม
กระจายไป
ใช่ไหมคะ อา เขา
ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์
ค่ะ
เบอร์ตำรวจท่องเที่ยวนิดนึงนะครับก็
อา ใช่กำลังจะเรียนถามว่า เออ ค่ะ
สำหรับประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาในสี่จังหวัดที่พูดไปเมื่อกี้นะครับก็มีสระบุรีสิงห์บุรีลพบุรีชัยนาทนะครับหากท่าน
ค่ะ ค่ะ อืม ๆ
ไม่ได้รับความสะดวกหรือต้องการความช่วยเหลือจากตำรวจท่องเที่ยวนะครับท่านสามารถโทรสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้าห้าได้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
ค่ะ ค่ะ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าห้า
หนึ่งหนึ่งห้าห้าครับแล้วก็อีกช่องทางนะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับ
ไป ค่ะ ค่ะ
สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ
ค่ะ
เป็นแอปพลิเคชัน Tourist Police I Love You ครับผม
I love you
Tourist Police I Love You ครับ
อ๋อ ต้องพิมพ์คำ คำ คำเต็มเลย
ใช่ครับครับผมครับ
อืม ค่ะ
นะครับเราก็จะมีล่ามแปลภาษาให้ด้วยครับ
ก็ อ๋อเหรอคะ
เบอร์เบอร์เบอร์สถานี
ครับ
อ๋อ มีเบอร์สถานีฝาก
เบอร์สถานีเบอร์สถานี
ฝากไว้ไหมคะ?
เบอร์สถานีก็
ศูนย์สามหก
ค่ะ
ครับอ่าอาสาจำได้
ค่ะอาอาสา อาสาจำได้
น่าน่าจะ
ค่ะศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกสี่สองสี่
สี่
ห้าหนึ่งห้า
สี่สองสี่ ห้าหนึ่งห้า
ครับศูนย์สามหกสี่สองสี่ห้าหนึ่งห้าครับผม
ค่ะ สถานีก็อยู่ตรง
อยู่ตรงเมืองเลยครับ
ตรงข้ามกับสนามกีฬา
ตรงข้ามสนามกีฬา
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ตรงข้ามเยื้อง ๆ กับจวนท่านผู้ว่าเลย
อ่า
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะใช่
ไหมคะสี
ใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส้ม ๆอานะคะก็
ใช่ครับใช่ครับ
ติดกับโรงแรมลพบุรีอิน
อา นะคะ ก็แวะไป
ประชาสัมพันธ์โรงแรมให้เขาเลย
ได้ <chuckles> <laughs> ก็ หนึ่งหนึ่งห้าห้าถ้าไม่ได้รับความสะดวกอย่างไรนะคะ
ใช่ค่ะหนึ่งห้า ถ้ายังไงก็ถ้าจะมาจังหวัดลพบุรีก็โทรตามที่บอกเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ศูนย์สามหก สี่สองสี่
ค่ะ
ห้าหนึ่งห้า ค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำ
มี
มีค่ะ
สอบถามข้อมูลได้
ตลอดเลยครับใช่ครับ
นะคะ สมมุติแบบไม่รู้ว่านอกจากทาง ททท. ทางท่องเที่ยวและกีฬาก็ยังมีหน่วยนี้อีกหน่วยหนึ่ง
ครับ
ที่ให้ข้อมูลได้
ค่ะ
จะพักที่ไหนนู่นนี่
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
เดินทางอย่างไรก็ตอบได้เหมือนกัน
อ่าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว
อ้าวเหรอคะ
คือก็จะมีแนะนำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็จะต้องทราบว่าที่ไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืม ค่ะ ค่ะ เป็นประโยชน์จริงๆเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะพูดคุยกันพอสมควรนะคะ กับภารกิจของทางตำรวจท่องเที่ยว เดี๋ยวปฏิบัติงานกันต่อจน
ค่ะ
<laughs> จนจบเทศกาล
ค่ะ
ครับ
นะคะ อ่ะ สุดท้ายค่ะ สองท่าน อย่าง อย่างท่านรองนี้ก็ฝากย้ำเรื่องการ การเล่นสงกรานต์
ครับผมครับ
นะคะ การติดต่อทางส่วนของอาสาฝาก มีข้อฝากอะไรถึงพี่น้องไหมคะ ค่ะ
ก็อยากจะฝากทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือมาจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
มาเที่ยวลพบุรีแล้ว อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวน้องลิง
ค่ะ
หรือไม่ต้องกลัวเหตุ คือเรามีมีทั้งเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็มีทั้งอาสา
ค่ะ ค่ะ
ช่วยช่วยคอยคอยช่วยดูแล แล้วก็ช่วยเหลือ
อืม ๆค่ะ
มีอะไรก็อย่างที่บอกนะคะ ศูนย์สามหก
ค่ะ
สี่สองสี่ ห้าหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็เราอยากให้ทุกท่านมาและประทับใจกลับไป
ค่ะ อืม ค่ะ ก็จะดูแลกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
ครับ
นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ ท่าน อ่า พันตำรวจโทพัฒนพงศ์สิริเจริญนำค่ะ สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีสองนะคะ แล้วก็คุณพี่แตงร้านนะคะ คุณพี่ชลิดาพร้อมสุขนะคะ วันท่านประธานด้วยนะคะ ท่านประธานอาสา
ค่ะ
อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็ลากันไปเลยนะคะ สำหรับรายการพิเศษของเราค่ะ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุนะคะ ซึ่งรายการนี้อำนวยการผลิตรายการโดยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้ดิฉันสุภาวดีสมศรี แล้วก็ทีมงานนะคะ วันนี้คุณทรงวุฒินะคะ ช่วยดูแลทางด้านเทคนิค แล้วก็คุณชลิตผิวผ่องด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ